ซุ้มและใบเสมาโดยรอบของพระอุโบสถ วัดอรุณราชวราราม บริเวณโดยรอบของพระอุโบสถ วัดอรุณราชวรารามนั้น จะมีซุ้มและใบเสมาโบราณ เป็นใบเสมาที่สร้างจากหินสลัก มีลวดลายที่สวยสดงดงามมากครับ ลักษณะจะเป็นใบเสมาคู่ ประดิษฐานอยู่ในซุ้มหินอ่อน ซึ่งจะทำเป็นรูปบุษบก ยอดเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้สิบสอง สูงประมาณสองวา หนึ่งศอก มีอยู่ด้วยกันแปดซุ้ม ซุ้มเสมาหินเหล่านี้ ตามประวัติวัดกล่าวไว้ครับว่า สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเรียกว่าศิลาเขมร บริเวณโดยรอบมีสิงโตหินตัวเล็ก แบบจีนตั้งอยู่บนแท่น ระหว่างซุ้มใบเสมารอบพระอุโบสถ จำนวนถึงหนึ่งร้อยสิบสองตัว มีเหล็กยึดแท่นเป็นแนวรั้ว ติดกันโดยตลอด จะเว้นแต่ช่องทางที่จะเดินขึ้นลงบันไดพระอุโบสถเท่านั้นครับ บริเวณช่องว่างทางขึ้นพระอุโบสถ ก็จะมีตุ๊กตาหิน รูปคนจีน นั่งบนเก้าอี้หน้าสิงโตจีน อีกช่องละสองตัว รวมทั้งหมดสิบหกตัวครับ ส่วนบริเวณหน้าพระระเบียงคดโดยรอบพระอุโบสถ มีตุ๊กตาหิน รูปทหารจีน ตั้งเรียงรายเป็นแถว อีกจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวครับ ตรงมุมพระอุโบสถทั้งสี่มุม จะมีพระเจดีย์แบบจีน ทำด้วยหินเป็นซุ้ม บรรจุตุ๊กตาจีนแปดตัว ชาวจีนเรียกว่าโป๊ยเซียน มียอดเป็นปล้องๆเลี้ยวเล็ก ขึ้นไปตามลำดับ คล้ายป้องไฉน ตามแบบพระเจดีย์ไทย มุมละหนึ่งองค์ครับ